สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเอื้อนะคะ โอเค นี่วันนี้ ตอนนั้น โอเคนะคะ วันนี้ เอื้อก็เมื่อกี้นี้
ไม่ค่อยไม่สนุก
เอื้อก็ อยู่กับ อะไรนะ
งั้นมาเลย
ใช่ อยู่กับคนที่ชื่อว่า เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะคะ ชื่อว่า
สวัสดีครับ
แนนนี่โมจิโกะนั่นเอง
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แนนนี่โมจิโกะนะคะ แล้วก็รินนี่รินนี่เกมส์ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปบ้านตัวเองกันเลย นี่คือตัวเอื้อเลย ให้มาเตะถังขยะก่อน ที่จริงจะว้าวมีสวนหลังบ้านนะคะ มาทำก่อนเดี๋ยว มาทำก่อน โอเคนะคะ คือถ้ามีเสียงอะไรก็ขอรบกวนด้วยนะคะ คือคุณแนนนี่เขาดู YouTube อยู่นะคะ
ก็เปิดเอฟเฟกต์ให้นั่นแหละ
ขออภัยด้วยนะคะ หือไม่เป็นไรหรอก เอฟเฟกต์เกมนี่แหละค่ะ
ใช่ไม่หลุด
อันนี้ก็จะได้แวะทำอาหารแล้วนะ โอเคเดี๋ยว ให้ ตัวเรามาทำอาหารก่อน
ฉันไม่มี
โอเคนะคะ เดี๋ยวไปหาแนนกันแนนนี่มาจิโกเนาะ โอเค นี่นะคะคือบ้านแนนนี่โมจิโกะนะคะ บ้านใหญ่นี่เนาะ หน้าบ้าน ที่จริงแม่นี่ก็ไป เตะถังขยะ <laughs> ไม่ให้เตะถังขยะตลอด ถ้าคุณแนนนี่โมจิโกะมาเตะถังขยะเล่นนะ เก็บก่อน ให้คุณแนนนี่โมจิโกะมาหาของกินที่นี่ดีกว่า เข้าบ้านด้วยค่ะพี่แนนนี่โมจิโกะ โหหากินในตู้เย็นเลย ในตู้เย็นมีอะไร แตงโม แอปเปิ้ล น้ำ น่าจะเป็นกล้วยหรือว่ายังไง โหปิดซะแล้ว โอเค เดี๋ยวให้แนนนี่โมจิโกะนะคะ ไม่มีอาหารที่มันแบบ ทำน้อย 5 นาทีนี่
นี่ค่ะจะหมดแล้ว คืออะไรคะ ซื้ออันเนี้ย ถึงจะทำได้เยอะๆ ซื้อเคาน์เตอร์มาอีก
พอแล้วมั้ง ว่า
ไปซื้อเคาน์เตอร์ที่บ้านเราดีกว่าไหม
โห ตังค์ไม่ค่อยจะมี
เฮ้ย อีกอันนึง800ไม่ได้
พอแล้ว ว้าว ไม่ไหวอ่ะ นี่อันนี้นะคะ เขาให้ทำ เราให้ทำอะไร 1 นาทีเอง มันจะย้ายได้นะ มันก็ต้องย้ายได้อยู่แล้วนี่นา มาไว้ตรงนี้จะดีกว่าไหม ตรงนี้ค่ะ โอเค ปรับตัวเลย เรื่องนะคะก็จะแคส น่าจะ10 นาทีเนาะ เอ้าอาหารอยู่ไหนอ่ะ อาหารอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ วางอาหารจ้า โอเค สุดยอด มิว3จาน กินก่อน เดี๋ยว โอเค วางอาหาร โอเคนะคะ กินนะคะ โอเค ให้เขากินก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะย้ายของดีกว่า แพ้10 นาทีนะคะ ฟังเพลงค่ะ ฟังเพลงก่อนนะคะ เราให้เขากินนะคะ ได้คุยได้อยู่ใกล้กัน
ไม่ต้องคาดหวังอะไร งงเด้งงเด้
โอเคนะคะ เราจะกลับมาตอนที่เขากินข้าวเสร็จนะคะ ว้าย 10 นาทีแล้ว ก็ขออย่าลืมให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่า เอื้อนะคะก็ต้องรีบทำรีบไปงานอย่างอื่นนะคะ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆ ดูกันเยอะๆนะ คิดถึงนะคะ ถ้าอยากให้มี EP 3 อีกแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะคะ ดูเยอะๆด้วยล่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ